บรรยากาศยามเช้าค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่กับแม่สมศรีอีกแล้วค่ะ ลมหนาวมาแล้วนะคะ ลมหนาวมาแล้วเราก็ต้อง รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่บรรยากาศช่วงเช้าหน้าบ้านแม่สมศรีเลยค่ะ รถเมล์เพิ่งวิ่งผ่านไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เก็บบรรยากาศยามเช้ามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมกันฝนตกทั้งคืนเลยค่ะ ฝนตกนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเฉอะแฉะนี่ใบไม้ร่วงหล่นเต็มถนนเลยนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ลมแรงมากดูต้นไม้นะคะ นี่ บรรยากาศหน้าบ้านแม่สมศรีเลยค่ะ เป็นชั่วโมงเร่งรีบนะคะ ทุกคนก็กำลังเร่งรีบไปทำงานไปทำตามฝันนะคะเพื่อนๆค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นมอเตอร์เวย์นะคะ บ้านแม่สมศรี มีทั้งจักรยานและรถยนต์นะคะ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะเร่งรีบนี่2 โมงกว่าแล้ว ยังไม่สว่างเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ชั่วโมงเร่งด่วนของอังกฤษค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมมีแต่ความสุขเช่นกันค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆบ้านค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ